มื้อนี้มา เบิ่งงัว พี่ฮัลโหลครับ อ่า สกูปชีวิตพี่ฮัลโหลครับมื้อนี้ครับ นั่นเหรอ นี่ครับ มื้อนี้มาสกูปชีวิตพี่ฮัลโหลครับ อันนี้ปลูกยังไงนี่ ปลูกหญ้าเลี้ยง อืมอันนี้เป็นสวนเจ้าของบ่นี่ โอ้ก็อยู่ได้แหล้วเนาะสวนเจ้าของเนาะ ใช้ไอ้นั่งกินข้าวกับยายอยู่ไสมัน อยู่สวนอยู่ตันทุ่งนาเมื่อกี้ ยายกับตายเลย
เพิ่นไปบ้านแล้ว
โอ้
มาชมบรรยากาศสูบปลาครับผมหน้าพี่ฮัลโหลครับหรือว่า หน้าเสี่ยตองครับผม
เดี๋ยว
คุณพาชมเมืองสวนยางครับพี่พี่น้อง สถานที่เลี้ยงงัวเลยครับผมพี่น้อง
ค่อยมาเก็บก็ได้ตัว
สวนยางเลี้ยงงัวครับผมสูบ ปลาครับผมหนองสูบปลาครับอันนี้ก็สิ เอาหมองที่อ่าเครื่องสูบน้ำครับผมไปสูบอีกหมองนึงด้วยครับพี่น้อง ผมย้ายไปครับผม
ปลาหลายๆครับผม แมนว่าแมนถ้าเบิ่งนะครับติดตาม ที่ว่ามีปลาไหลไว้
มีดอกหุ่นบัง
จักปีแล้วนี่ที่ว่านี่
หุ่นบังร้านก่อนกิเลอยู่หุ่น
เอาลองเบิ่งครับ ใส่มาจากกรุงเทพครับ
พี่ตองเพิ่นว่า บ่ได้สูบ
ปลาครับ
นานนะครับหลายปีแล้วครับผม
ปลาขายกรุงเทพ
น้องน้อยๆเลยครับพี่น้องแต่ได้ปลาหลายหลายครับพี่น้อง
หาค่ารถไว้
หากรถกลับตัวซอยงานศพหมดหลาย <laughs> ซอยงานศพหมดหลาย มาเนี่ยเจองานศพยามนั้นดิ
พอดีสูบปลากับสูบ น้ำครับผมสูบน้ำ อ่าใส่หญ้าครับผมแล้วเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงงัวเลยครับพี่น้องไม่ได้สูบน้ำใส่หญ้าพอดีครับพี่น้อง ป่านนี้ก็สิตั้งเครื่องช่วยกันนะครับพี่น้อง
เอาเฮ็ดดู
อยากเอาแต่เครื่องของประวุธ
แต่เสี้ยนเราเอ็ดตัวเฮ็ด
เอาแต่เครื่องประวุธหน้ามา
พวกเครื่องเฮาบ่ได้ดอก
เครื่อง
ของเฮามันแห้งซ้ำนี่
อันพ่อ พ่อน้ำปรุงแห้งลดลงเนาะอยากแต่เครื่องห้างเนาะ
สูบบ่พอบึดดอก โอ้ย
คนละเอียดว่าสิครับพี่น้อง แต่ก่อนเฮ็ดหยังหั่นอยู่ละเอียดว่าซั่นว่า ก็เหมาสาเพิ่นล่ะครับว่าซั่นเพิ่น <laughs> เหมาสาเหมาปลาเพิ่นล่ะครับว่าซั่นเพิ่นว่าคุยเด้
โอ้สมพอเขา ย้อนตัว เครื่องเราเอง
<laughs> เอาครับรับชมเพิ่นครับผม
นี่มืดย้อนร้อยเอ็ดตัวนี้
เป็นตั้งเครื่องแบบใดครับ ชมไปเลยครับวิธีการตั้งเครื่องสูบปลาครับพี่น้อง
เติมน้ำมันใส่ด้วยครับ เครื่องนี่เป็นเครื่องดีเซลด้วยครับมันถ้าเติมน้ำมันเบนซิน แต่บ่ตัว โอ้โห โอ้ ย
สูงเลยบอกว่า
เอาคนละเอียดอะเฮ็ดอ่ะ เขายังแม่นอัน
แน่นแน่น
สูบปลาเด้
สั่นบ่
บ่หลมบ่ถึง
นี่ โอ้
โอ้
มือมันสั่นมือมันสั่น
นี่แหละครับพี่น้อง
มือสั่นวะ
เซียนร้อยเอ็ด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตาแล้วเนี่ย
เซียนเหมาสาครับพี่น้อง
อาชีพเก่าเนี่ยเดินสาย เกียรติ
หายัง
กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเนาะสูบปลาขายเนาะ
เอาเริ่มบอลแล้วคนไปสู้น้ำบ่เริ่มบอลเลยวะ
สูบปลาโอ้ไอ้ขีบเก่าเขาครับ
เนี่ย
หาปลาขายวะ
บาทเท่าเมาอันนี้
โอ้มันต้องได้มานั่งเบิ่งนอนเบิ่งหมดเด้กว่านั่นเด้มันมาสิมาปุบปับเลยเด้
บ่ เมานี่ประมาณจักบาท
ก็คือเพิ่นว่าแหละครับพี่น้อง อืมคนร้อยเอ็ดครับผมเซียนเหมาสาครับผม อืม จน ปลาร้อยเอ็ดจนหมดครับผมเดี๋ยวเขาไล่มาจาก ร้อยเอ็ดมาอยู่หนองคายนะครับพี่น้องเอ้ย เครื่องสูบน้ำตัวนี้เป็นเครื่องสูบน้ำของบิซินนี่ครับพี่น้อง เครื่องของพ่อพี่ฮาโลนี่ครับผม เพิ่นบอกวิธีการ สูบน้ำครับผม
เป็นคือของเฮานี่ล่ะนี่แล้วเบิ่ง
เลยโอ้โหน้องมือสั่นแท้เนาะบัด
สตาร์ทเครื่องเบิ่งครับพี่น้องลืมกรอกน้ำครับพี่น้องเอ้ยกรอกน้ำใส่แข็ง <laughs> น้ำเลยบ่ไหลครับ เลยกรอกน้ำใหม่ครับต้องสตาร์ทใหม่ครับ
ได้แล้วน้ำ
การสูบปลาสูบสาบ่แม่นว่า คือใส่น้ำมันแล้วสิสูบเลยครับพี่น้องเอ้ย กรอกน้ำมีวิธีหลายอย่างเลยครับพี่น้อง
ดึงหลุดนี้
ตัวสิน้ำขึ้นมาครับผม
เห็นแล้ว
เออออกง่ายเว้ย ให้น้ำอีกให้น้ำอีก ให้น้ำอีก
อันนี้เครื่องสูบน้ำแล้วครับพี่น้อง น้ำก็บกอย่างน้อยเลยครับพี่น้อง สิได้นั่งรอเลยครับนั่ง ดูบรรยากาศว่ามีปลาบ่ครับผม อ่าจะน้อยจะหลาย ว่ามันสิสูบสิลบทุนบ่น้อเป็นซั่นล่ะครับผู้เชี่ยวชาญเหมาปลาครับสูบปลาครับครับ สูบปลาน้องนี่ก็ บ่เกิน สองสาม ชั่วโมงนี่ครับพี่น้องได้จับปลาแล้วครับพี่น้องเอ้ยครับผม รับชมเพิ่นผู้เคยเหมาปลามาครับคนละเอียดครับ
อันราคาเท่าไหร่บอกมาดูทำนี่
อันแต่ก่อนเนี่ยเขาตีขาดซุมือเขานั่นเขาต้องมาได้มานอนขึ้นตีน้ำตีหยังเบิ่งหมดเด้โอ้บ่ธรร้มดา
โอ ปานนั้นบอกสูตรร้อยเอ็ดอ่ะ
เอานะ
ปีนี้เป็นปีแรกครับผม ทดลองงานครับปีหน้าสิหาเหมาสาสูบปลาครับผม
เออพี่วันละเมาเมาอันอัน
เพิ่นเพิ่นห้องมาพันหา
เออ
หกร้อยห้าสิบ
เอาครับผมนี่ครับพี่วันละเมาเมาเมาเลยนี่
เออว่าว่ามันเป็นจังได
โอ้เครื่องสูบน้ำเครื่องนี้ครับผม บกไวเลยครับพี่น้อง ผมน้ำลดไวๆครับพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวนะครับบ่พอชั่วโมงวูบเลยครับผม
สู่หายยังอยู่วะล่ะ
อันนี้ผมก็ลงไปเอา หัวกะโหลก
ปาดน้ำเลิกตัวนี้
เครื่องสูบน้ำครับผมมุดลงน้ำครับเพราะว่ามัน อ่าฟูขึ้นมาครับพี่น้อง <laughs> เลยเอาไม้เสียบ ให้มันไป ลงไปใต้น้ำครับผม ท่านน้ำมันก็สิบ่ไหลครับผม
สมมติคุยอยู่
เดี๋ยวไปแบ่งอยู่
คลิปนี้ผมได้เอา
ป่าครับ
บรรยากาศ
ตัวนี้ท่านมาให้ได้ครับนี่
อ่าตอน เก็บปลานะมาให้ชมนะครับเพราะว่า ผมมันติดธุระครับก็เลยบ่ได้มา
มาสอด
หาปลาช่วยเพิ่นครับผม
ครับ
เลยตัดไป อ่าเป็นเวลายามมื้อคืนครับผม นี่คือเป็นวิธี อ่า ย่างปลานะครับผมสูตรร้อยเอ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับผมย่างปลาแบบอีสานบ้านนาครับพี่น้อง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้อง ปลาแล้วพอดีครับผมก็เลยได้กินข้าว ตอนค่ำๆครับผมบรรยากาศ ครับ สูตรร้อยเอ็ดเขาพาปิ้งปลาครับพี่น้อง
ครับพี่น้องหักคอคนใส่หนานกกดครับ อืม อีดเกลือได้ปะเกลือได้ปะนี่
เออเสียบก่อนเนี่ย
ว้า
ใช้ละปาก นี่ ต้องเสียบมันสอด
เสียบมันสอด ก็เลยต้องเสียบสอด
แม่น
นะท่านที่ได้ลูก
อืม
เป็นว่าครับ เอาปลาปิ้งปลานี่ครับเพิ่นสิพาว่าเพิ่นสิเฮ็ดสูตรปิ้งปลาหวานครับพี่น้อง
เอาเกียร์มาไอ้เอาเกียร์วะ
อืม
อันเฮ็ดอยู่ดอก
แซ่บว่าซั่นว่าสูตรเพิ่นครับผม
ครับบรรยากาศครับอีสานบ้านนาครับ
บ่ละเฮาสิก็ได้
เคยกินบ่ครับพี่น้อง เอาปลาหวานครับพี่น้อง นี่ครับสูตรร้อยเอ็ดครับผม กินแล้วหวานจ่วยๆเลยเพิ่นว่า
ไปเอามือไปแบ่งเอาเดี๋ยวไปเอาไปแบ่ง
หวานบ่หวานก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
ด้านหลังมาด้านหลัง เดี๋ยวเก็บ
ครับ ครับ
กินได้บ่ตายว่าซั่นเพิ่นว่า
อะไรเนี่ย สูตรยัง สูตรร้อยเอ็ดเจ็ดน้ำ
แม่นแล้วเนาะ
สูตรนี้กินแล้ว บ่ตาย
กินแล้วรอ
อืม
อืม มาเกียกนี่ก็มาบอกจากบ้านเด้อพี่
เออบ่ออกได้นี่ว่าติ
อืม
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านนาเฮาครับ ก่อนปลาจะสุกนะครับพี่น้องก็รีแลกซ์ กินบรรยากาศอีสานบ้านนาเฮาครับพี่น้อง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับพี่น้องเอ้ยครับผม บรรยากาศสุดยอดครับผมทุ่งนาครับผม หน้าพี่ฮัลโหลครับพี่น้องเอ้ยครับผมคือ พี่ฮัลโหลกับเป็นชื่อสยาวนะครับผมแต่แล้วก็ชื่อเสี่ยตองนะครับพี่ตองครับผม ผู้เราตบมือ แก้เสียอยู่นะครับพี่น้อง บรรยากาศหน้าเราครับผม
ปลาคอใหญ่มาแล้วครับ
คอไหนคอพี่บ่
อืมอันนั้นไม่ต้องเอาหรอกเออ
บ้าเตี้ย
แยบเปียวซะ
เผาปลาเรามาตัดมาครับผมเผาปลาเสร็จแล้วครับผมเผาปลาหวานครับพี่น้องสูตรคนร้อยเอ็ดครับผม กินไปซุ่มแซวไปครับพี่น้องชมบรรยากาศครับผมกินปลาเผาครับผม ปลาหวานครับพี่น้องปิ้งปลาข้อหวานครับเผาปลาข้อหวานครับชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ นานๆครั้งเจอกันครับผม
วอลลุ่มวอลลุ่มคดีวอลลุ่มคดีวอลลุ่ม
หอดหูปานี ฮักที่ ยามแลง คอยอ้ายแน่บอกเกินมาแลง
ครับผมเสี่ยแดงนี่คือคือผมว่าครับพี่ตองคือ พี่ฮัลโหลนะครับผมเรา เฮ็ดงานมาจากกรุงเทพเลยครับพี่น้องเลยมาพักผ่อน บ้านเกิดครับผม ตัดมาบรรยากาศนะครับผม นี่คือบรรยากาศกินปลาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมเหลือแต่หัวนี่ครับพี่น้องเอ้ยสองตัวนะครับแซ่บดีครับสูตรนี้ครับสูตรคนร้อยเอ็ดครับผมปลาหวานนี่ดีครับพี่น้อง แต่ตอนสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
ครับผมไม่ได้กินจนเหลือซ้ำนี่ครับสองตัวครับเบิ่งรูปผล
ใส่บ่กิน
เลือด
เรียกตกโค้ง
คนละเอียดคนละเอียดปิ้งให้กินได้เนี่ย
เรียกตกโค้งซื้อเราเรียก
ลูกพี่ลูกพี่ว่าปาดเลือดมาแล้ววะ
สูตรเผาปลาแบบนี้ครับสูตรร้อยเอ็ดนี่ครับผมแซ่บคือคนร้อยเอ็ดวายดีครับพี่น้อง ครับผมผมก็ลองกินลองเบิ่งครับแซ่บอีหลีครับสูตรนี้ครับ